พาเต่าออกมาเดินเล่น <laughs> น้ำขิงออกไป อยู่ในกระมังแล้วก็ดิ้นดิ้นดิ้นอยากจะออกข้างนอก เหมือนอยากจะมาเดินเล่นก็เลยพาเขามาเดินเล่น ฝนก็ตกเนี่ยต้องได้กางร่ม ยืนกางร่มเดินตามเต่า <laughs> ใครก็เห็นก็ว่าปอบ้าไหมเนี่ย มายืนกางร่มเดินตามเต่า เต่าอยากออกมาเดินเล่น โอ้ยเพิ่งเคยเห็นแล้วเดินไวด้วยนะ เขาเดินไวมากเลยอ่ะ โอ้ย ดิ้นดิ้นออกจะออกจากกระมังให้ได้ อยากจะเดิน น้ำขิงออกมา น้ำขิง น้ำชาอย่าลูก